มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ด่วนศรีสุวรรณโดนต่อยปากแตกระหว่างร้องกกต.เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้โพสต์ ข้อความบอกว่าเกิดเหตุวุ่น ศรีสุวรรณจรรยาถูกชกปากแตก หลังให้สัมภาษณ์ภายหลังเข้าพบกกต.เพื่อชี้แจงและยื่นเอกสารเพิ่มเกี่ยวกับเงินดิจิทัลพรรคเพื่อไทย เหตุเกิดขึ้นเมื่อภายหลังจากนายศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน กำลังจะแยกย้าย มีผู้เห็นต่างเดินเข้ามาชกพร้อมทั้งตะโกนด่าทอว่า ฟ้องไม่เข้าเรื่อง ไปฟ้องทำไม พรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกล ไปฟ้องนายพิธาทำไม เขาจะมีการเลือกตั้งอยู่แล้ว จังหวะที่เข้ามาชกเป็นจังหวะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ที่มายื่นเอกสารเพิ่มเติมเรื่องการถือหุ้นของนายพิธาต่อ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ